I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe.
โลสวัสดีครับพวกผมฮะเจ้าทางมีใหม่อยู่ มายคราฟ ครับใน mod ดราก้อนบอลครับใน EP ที่ 10 แล้วนะฮะอยู่กับไอฟิวคนเดิม วันนี้นะฮะหลังจากไปตะลุยเหมืองที่ดาวนาเมกมาแล้วนะฮะ มันชอบใส่ก้นอะไรตรงนี้วะเนี่ยออกไป <laughs> เดี๋ยวเราได้แร่นี่นะฮะเอ้ยขอแร่นี้บ้างดิ
อยู่ในกล่องบน
ในกล่องเหรอโอเคนะฮะได้มาทั้งหมด50ก้อน จะมาคราฟชุดเกราะกันดีกว่ามันคราฟอะไรได้บ้าง
นี่ครับรองเท้าเลย
คราฟแล้วเหรอ นี่ดีกว่าแต่มันคราฟหมวกได้ป่าวะ หมวกไม่ได้ ใส่เอ้ย <laughs> รองเท้านะฮะแล้วกางเกง เฮ้ยใครมันชาร์จอะไรตรงนี้เฮ้ยเอาไปคราฟต่อไป
ต้องใช้เม็ดโกโก้ด้วย
นี่ครับอย่างนี้ก็ได้ ชุดธรรมดา ดูซิมันจะแรงขึ้นไหมเนี่ย โอ้โหลืมสอนวิธีการชาร์จพลังไปนะฮะ วิธีการชาร์จพลังคือคลิกขวา นี่นะฮะต้องมีพลังด้วยโอ้ย นี่นะฮะคลิกขวาอย่างนี้เดี๋ยวรอก่อนนะฮะไอ้ข้างขวาคือเหมือนเป็นการ cooldown กดคลิกขวาอย่างนี้ ถ้า มันก็ปล่อยได้เลยแหละแต่ถ้าทางที่ดีก็คือ กดให้มันเต็มอย่างนี้นะฮะแล้วก็ คลิกขวาไม่คลิกขวาค้างให้มันเต็มอย่างนี้ฮะแล้วก็ปล่อยเมาส์ขวาปล่อยคลิกปล่อยขวา จะบินไปถึงไหนจะบินเหรอ ไม่โดนเลยวะ โอเคพร้อมยังพร้อมจะบวกยังแต่ลืมครับอาวุธ เราได้เพชรมา10 เม็ดเดี๋ยว ครับอาวุธก่อนดาบเพชรแล้วกัน นี่ฮะอยากได้มานานอุ้ยเจอ damage เอง ครับอะไรดี คาตานะดีไหมเนี่ย ครับคาตานะดีกว่าวะ แต่ไม่มีเนื้อวัวเอ้ยหนังวัว ผมว่าคราฟดาบเพชรก่อนแล้วกัน ใกล้บวกแล้วล่ะนี่ดาบเพชรนะฮะ แยกของก่อนเอานี่ โหกล่องเต็มหมดแล้วอ่ะ โอเคพร้อมยัง แล้วแว่นตาก็จะพังแล้วเนี่ย โดนซอมบี้ตีแว่นตาเกือบแตกแล้วฮะ
มันไม่พังง่ายๆหรอกมันเป็นอันนั้นเฉยๆ
มันล้าวอ่ะ
นั่นแหละแล้วแค่ไหนมันก็ไม่แตกจนกว่าขีดอันนั้นมันจะหมด
มองไม่ชัดเลยตอนนี้ เดี๋ยวลืมอาหารแล้วก็แอปเปิลทอง มาฮะวันนี้ตะลุย quest กันต่อ
ถ้าจำไม่ผิดมันให้ไปที่ทุ่งหญ้า
มา ไหนเดี๋ยวขอทำ quest ก่อน
ไปที่แผน มั้ง
ใช่ไป plant biome ไปตรงไหนวะ เอาเมฆสีทองไปดีกว่าเดี๋ยวเอายานไปไหมเนี่ย เราเป็นคนดีนะต้องขี่
มันยังบักอยู่ไหมนะเมฆสีทอง
ไม่บั๊กแล้วมั้ง ถ้าเป็นคนชั่วมันก็ขี่ไม่ได้วะ โอเคนะฮะตอนนี้ แล้วไบโอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นำ โอ้ย จะขี่เร็วนะฮะไอ้พวกคนดีเฮ้ยนำไปดิเฮ้ย
นึกว่าล่วง
ไม่ล่วงหรอกเราเป็นคนดีไงไม่ล่วง เฮ้ย ตรงมันบังคับยากมากเลยฮะตรงนี้ นี่เหรอ plant biome อ่ะ
ไม่ใช่
เอาเหรอ <laughs> คิดว่าเป็น plant biome หรือว่าตรงโน้น
หา
อ้าวค้างเลยไม่ค้างหรอก
เจอทะเลทราย ได้ต้นกระบองเพชรแล้ว
ดีมากเดี๋ยวจะค้าเป็นอะไรวะ ดราก้อนเรดาร์ เฮ้ยล่วงอ่ะคนไม่ดี ทำชั่วปั๊บล่วงเลยฮะ กดดูก่อนมัน quest ไปที่ไหน แล้วมันให้ไปที่ใบ พันไบโอมแล้วมันไปตรงไหนเนี่ย จำทางไปได้เหรอ
เพิ่งเคยเล่นแบบนี้แหละ
สวยจะหาตรงไหนวะเนี่ย กด minimap โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไปก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อย TP ไปดีกว่าเราขี้เกียจว่ะ ขอขุดกระบองเพชรก่อนแล้วกัน นี่เลย
เจอหมู่บ้าน NPC
ฮะ
หมู่บ้าน NPC
มาบวกเลยดีกว่าโอ้ย
นี่ไงแผนไบโอมดราก้อนบอลด้วย
TP ดิขี้เกียจเดินจริงเนี่ย เออว่าเจอแล้ว โอ้ย ดาวบอลอะไรเนี่ย อ้าว ไหนกันบอลนะฮะเจอแล้ว ไหน plant biome มา อุ้ย
ที่โล่งๆเนี่ย
ไหนอะไหนไหนไหน
นี่แหละ
ใช่เหรอ
กด F3 เลย
เออว่ะ พร้อมบวกยังเนี่ยมันจะให้สู้อีกแล้วอ่ะ แต่คนรับ quest นะฮะต้องเป็นคนจัดการไม่งั้น quest ไม่สำเร็จอีกอะ เขาโดข้าวมันก่อน โอ้โหขนเอ้ยดีนะเอา emerald มาเม็ดหนึ่ง แลกของอ่ะเป็น NPC ได้พอดีเลย
แลกอะไรลูกธนู
โคตรโคตรโคตรเอาเปรียบอ่ะ <laughs> มีเม็ดเดียวไม่เอาเปรียบมากเลย เอาเปรียบอ่ะ ฮะ เอาเปรียบเรามากเหรอ อ้าว เฮ้ยพร้อมยังนะโอเคเราจะสู้นะฮะตอนนี้ไปหาทำเลก่อนทะเลค่ะ
ไปไกลๆหน่อยก็ได้
บวกตรงนี้ดีกว่าไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เราจะมาอัดตูด <laughs> ไม่ใช่ โอเคโอ้ยมันมาแล้วโอ้โหมาเป็นกองทัพเลย
มันขี้กัด ไม่ต้องไปกลัว
โอ้โหขนาดกากขนาดนี้เนี่ยโอ้ย อุ้ย
มันเยอะเฉย
เจอพลังนะโอ้โหชาร์จพลัง มันกากตรงไหนวะตียังไม่ตายเลยเนี่ย อุ้ยเจ็บ เป็นมันก็กันได้บ้าง น็อกหนึ่งแล้วโอ้ย โอเคปล่อยให้เขาเดินล่อไปนะฮะเดี๋ยวจะ
เจอกันนะตีสิ
ชาร์จพลัง ไม่มีคาตานะโอ้ยวืด มีแต่ดาบเพชรว่ะคาตานะไม่มีหนังสัตว์โอ้ย1 2แล้วมาเฮ้ยมันไอพวกกากนี่ว่ะเฮ้ยพอแล้วสู้คนเดียวไหวนะเนี่ย พอแล้วพอแล้วเราไหวอะไหววะเฮ้ย แต่ไอเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ คิดว่ามันจะเก่งกว่านี้
ต่อไปนี่แหละ
นี่ไงเอาไงดีต่อไปอะบวกเลยไหม
เอาเลย
<laughs> แน่นะ เอ้ยยืนล่อคนยืนล่อต้องกินแอปเปิลทอง
เดี๋ยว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 มันต้องอันนั้น มันต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าหนึ่งก่อนถึงจะได้
ทองอะไร เนี่ยตอนนี้มี TP 36ก็ทำไงต่อ
กด V แล้ว
V แล้วไงต่อ ตอนนี้ โอ้โห อย่านิ่งสินะเฮ้ยอย่านิ่งสิเฮ้ย
ตรงกลางตรงกลางกด skill ตรงกลาง
skill ไงมันคลิกเมาส์กลางอ่ะไอ้ลูกเลื่อนอ่ะ
สามวันล่างสุด ตรงกลาง skill อัพเลยไอ้เหี้ยนะ
กด V ป่ะ
ใช่สิ
แล้วก็3อันอะ3อันล่างสุดป่ะ skill นั้นอะ
ใช่สามวันล่างสุด
ต้องอัพรัวๆเลยฮะ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว TP
เดี๋ยว
Training Point หมดแล้ว มาเราจะบวกกันเลยนะฮะ โอ้โหแว่นโคตรล้าวเลย เป็นไงเฮ้ยทำไมเป็น เฮ้ยเป็นไปได้ไงทำไมเป็นได้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยทำไมเป็นอะไรเนี่ย เป็นซูเปอร์ไซย่า เฮ้ยพร้อมไฟยัง จะเอามันมาแล้วนะ ตรงนี้นะฮะพร้อมแล้ว
มันต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าเท่านั้นถึงจะผ่านเวทได้
ใช่เหรอ ไม่รู้อะเอามาแล้วเป็นโอ้โห มันตัวใหญ่อะเนี่ย ไอฟิล โอ้โหมันต้องเท่าไหร่ถึงเป็นได้ซูเปอร์ไซย่า โหมีตั้ง4-5แล้วเนี่ย
อัพให้เต็ม
มี4-5แล้วขออัพก่อน อัพไป3อันล่างใช่ปะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
เคครับ รอเขาถ่ายรูปแต่ตอนนี้ขอไปซุกหัว พี่ซีเราขออยู่บ้านหน่อยดิมันมาแล้วอ่ะ โอ้โหพอดีเลย เฮ้ยกลับมานี่ก่อนเร็วๆอะไร TP ทีหลังได้ เดี๋ยว TP เข้ามาก่อนนะฮะ TP พิมพ์ผิดอีกแล้ว นี่มาแล้ว อ้าวทำไมหัวเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
พลังหมด
โอเคนะฮะวิธีการเป็น อะไรวะซุปเปอร์ไซย่านะฮะกด V แล้วก็ ไปที่ skill นะฮะแล้วกด อัพแล้วเนี่ยเวล4แล้ว โอ้ยกดผิด โอเค
อัพอีกอัพอีก
หมดแล้วอ่ะ
เป็นไอที่มีขึ้นให้
โหมี 145มันมีทั้ง145มันนับได้อีกนี่หว่า ทำไมมันเพิ่มได้วะเนี่ยเอ๊ะอัพแล้วเต็มแล้วเนี่ย
มันขึ้นสีเขียวๆมาแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
อย่าเพิ่งกดสีเขียว
ทำไงต่อกดตัวไหนต่อ
กด G ค้าง
กดแล้วจีค้าง เป็นแล้วซุปเปอร์ไซย่า คืนล่าง
เป็นแล้วนะ
<laughs> หัว
ซูเปอร์ไซยาทู
นี่ฮะเราเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้ว แล้วกด G ค้างต่ออะเป็นไรเนี่ย เฮ้ยมันโตอีกแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ
มันคือขั้นสุดท้ายของซูเปอร์ไซยาทู มั้ง กด H กับร่างเดิม
เดี๋ยวกดไอ้นี่กัน นี่ไงเราไปบวกแล้วดีกว่า คือตอนนี้มี skill เหลือ95 skill เหลือ95 up อะไรดีวะ ไม่รู้มัน
อัพไออันนั้นอ่ะ
strength เหรอ
ไม่ใช่สเต็ง อัน
3
ที่สาม
อัน3 up หมดแล้วไปบวกเลยดีกว่า เดี๋ยว ใจเย็นพี่น้อง ไกลล่างก่อนไกลล่างไม่ได้พลังไม่พอ มาแล้ว โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ย โอ้ยตายตายตายเอื้อ ขนาดเป็นซุปเปอร์ไซย่านะยังไม่รอดเลยมันโหดร้ายไปแล้ว
เอื้อตายแล้วค้างเลย
ตายเหมือนกันเหรอหรือไม่ตาย
ไม่ได้ตาย
นี่ไง แต่ตอนนี้นะฮะ เจอกับไอ้หัวม่วง TP ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนใหม่
เกิดแล้วใช่ไหม
เกิดแล้วเกิดแล้ว TP ไปเลยไม่มีของ ไหนว่าของแหมมันกล้ามากเลยเนี่ย กล้ามากเลยที่ทำร้ายเรา เดี๋ยวขอทำละ
ของ
ของไหนอ้าวมันตายแล้วเหรอ อุ้ย กางเกงใครถอดกางเกงไปเนี่ย หายเลย เฮ้ยปะบวกมันเลยดีกว่า
นี่ไงนี่
โอเคฮะเราได้ของทุกอย่างกลับคืนมาแล้วไปมันอยู่ไหน อยู่แถวนี้นี่หว่าอยู่ไหนวะ
นี่
นี่ เจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ พร้อมนะฮะชาร์จพลังชาร์จ เป็นซุปเปอร์ไซย่า มันมาไงเนี่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวชาร์จพลังให้ดูมาแล้ว มาแปลงเปลี่ยนร่างแล้วว่ะ นี่เลยฮะ ปล่อยให้มันเงี้ย ยังไงพี่ โอ้โหไกลเฮ้ยคาตานะ คาบมาแล้วเนี่ย
ข้ามมา มีหนังสัตว์เหลืออยู่ในกล่องสองอันพอดี
พอ จะบวกใช่ไหม โอ้ยจะตาย ซอมบี้เด็กระวังนะ จะบวก อู้หูโดนเต็มๆเลย เดี๋ยวขอดูพลังก่อนเท่าไหร่ โอ้โห160 ล้านพลังเยอะว่ะ โอ้ยตายอะโอ้ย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  โอ้โห โอ้โห160 ล้านนะฮะมันจะเยอะโหดร้ายไปแล้ว ตอนนี้ขอวิ่งก่อนแล้วกัน โอ้ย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 จะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น160 ล้าน ไปจะบวกใช่ไหม โอ้โหโอ้เอื้อ ไม่มีอาหารว่าจะตายแล้วเนี่ย โยนอาหารโยนอาหาร พอเลือดรีแล้วนี่หว่าโอเค มาเยอะจริงๆ โอ้ยโอ้ย โอ้ย รีบเข้าเลยไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว โอ้โห เลือดมันรีเลือดมันรีไม่ต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายมาช่วยหน่อย เฮ้ยลง mod damage ระวังมันทับนะเว้ย160 ล้านพลังมันเยอะไปแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้โหพลัง อยู่ไหนแล้ววะไอตัวใหญ่นั่น มาจะบวกบวกบวก บวกบวกจะบวกจะบวกโอ้ยโอ้ย โอเคนะฮะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพันวันนี้นะครับพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะพาหน้ามาลุยจัดการกันต่อนะไอสองตัวนี้นะฮะ โอเคครับไปพบใหม่ครับ part หน้า เดี๋ยวมาดูกันต่อครับโอเคครับสวัสดีครับ